เดินมากะมาเบิ่งไก่ <laughs> เดิมๆ เอ้า คือหูขาวยาวคักแท้นั่น โตเป็นไก่โต้ง หูขาวแผ่แว่ หูขาวแบบยาว แบบพ่อเลยเนี่ย พ่อเพิ่น โอ้ หูขาวยาวเชียว ไป ทักทายยามแลงนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปให้อาหารปลา อุ๊ย สวยจังเลย แสงสวยมากเลย แสงสวย แสงสวย ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ความสุขคือหยัง ความสุขก็คือความปกติ <laughs> คือความปกติสุขนั่นแหละ มันบ่ทุกข์ ก็คือมันก็แบบว่ามันสุขนะจ๊ะ เพราะว่ามันตรงกันข้ามกัน ถ้าไม่ทุกข์ก็คือไม่สุขนั่นแหละ แต่ว่าพุทธองค์เพิ่นบอกว่าไม่มีสัตว์โลกที่เกิดมาแล้วบ่มีทุกข์ ทุกข์อันสุดท้ายที่เรียกว่าทุกข์คือการแบกสังขาร เพราะฉะนั้นกล้าเกิด กล้ามีสังขาร ก็ต้องกล้าที่จะรับทุกข์นะคะ คุยกันเล่นนะจ๊ะ ไม่ซีเรียส เรามาให้อาหารปลาดีกว่า นี่ตัวเล็กตัวใหญ่ อ๋อ เพิ่นนึกว่าเขาสิให้อาหารเพิ่นเด้นี่ เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นมาให้ เขาบ่ให้เพิ่นดอก ไม่รู้จักให้หรอก รู้จักแต่เล่นกับปลา อากาศดีมากเลย แสงสวยค่ะ แสงสวยทุกคน ทำงานทำการสู้ๆ มาหมดมื้อนะจ๊ะ มาพักผ่อนรีแลกซ์ มาดูปลากัน สิเอิ้นจั่งใดเนาะ เอิ้นปลานี่แหม กุ๊กกุ๊กกุ๊กก็บ่แม่นเนาะจ้ะ อาหารเนี่ย <laughs> ว่าแต่ได้เอิ้นอยู่ ยังบ่ได้เอิ้นเลย ยังไม่ได้เรียกเลย มาแล้ว ขอดูหน้าหน่อยสิ ขอดูหน้าหน่อย โห โตแล้ว ปลาตะเพียน ตะเพียนในนาข้าว <laughs> ข้าวอยู่สามต้น ฮะ ตะเพียนในนาข้าวเบิ่ง มีข้าวอยู่สามต้น ยินดีด้วยนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่มีรายได้เนาะ ในการสร้างเรีล ตอนนี้ที่มีโฆษณาแปะตลอดก็คือวิดีโออย่างนี้แหละ ก็ 3 นาทีกว่า 4 นาที ไม่เกิน 5 นาทีค่ะ เบิ่งกัน ติดตามกันนะคะ ให้กำลังใจกัน สู้ๆ ไปด้วยกันเนาะ ครีเอเตอร์ทั้งหลาย เราจะสู้ๆ ไปด้วยกันได้ ไม่ได้อะไรมันก็ได้ทำนี่แหละ ได้เพื่อน <laughs> ได้คลายเครียด ได้รีแลกซ์ ได้มีมนุษยสัมพันธ์ ไม่ได้เห็นหน้ากัน เว้ากับคนต่อหน้ากัน คนซุมื้อเนี่ย เว้าต่อหน้ากันบ่ค่อยถืกกันจ้ะ แนมเบิ่งตากัน มันเว้าใส่คลิปให้หมู่เบิ่งนี่ล่ะ แต่หมู่ก็คอมเมนต์มาก็ถือว่าการคุยกันสำเร็จ <laughs> ถ้าคอมเมนต์มาก็แปลว่าการคุยกันสำเร็จ <laughs> โอเค เกลือปลาแล้ว เดี๋ยวรอผู้ชายมาให้อาหารไก่ เขาให้ข้าวเปลือก ขอบคุณทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามกัน เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ